นั่นโดโมคอนนิจิวะอาริกาโตโดโมคอนนิจิวะคนอะไรนั่น ตำหนักทนายโนบิตะเขาตำหนักใหญ่นู่นโซนสีลม เราเยอร์เรา lawyer ไดรี่ทนายโนบิตะจบให้จบขอบคุณมากครับมันด่าไปทีนะโค้ดไม่ได้นะทำไมผมชายกลางตัวใหญ่ของผมนะ ผมงงว่าเขาตัวสูงว่าผมว่าคนเดียวกันหรือเปล่างงไงเราผมฟ้องกลับได้ระวังนายเราไม่ได้นะประตูนั่นผมเข้าได้ประตูร้านเมียแต่หลานเจ้าเที่ยวไอ้เดี๋ยวพอ ใครฟ้องกูเตี๋ยปลาเนี่ยพี่ชายด้วยใครฟ้องผมฟ้องกลับ เอกสารเขาเด่นกับผมแล้วนะไม่ได้หรอกเขาตามไม่ตลอดผมรู้แค่นี้พอด่าเตี๋ยปลาเสด็จเตี๋ยใครห้ามด่าเนี่ยเสด็จเตี๋ยปลาพ่อกูห้ามด่าพอจบ ใครด่ากูฟ้องอ่ะกูเด่นเรื่องกฎหมายกูไม่ได้แล้วภาษากูมั่วแล้วไม่ได้ ด่านะชีพเรามีเยอะนะชีพกฎหมายเราพอจบแค่นี้แต่แกเนี่ยไม่เจ้าเที่ยวอ่ะหลานแกวะอากีโตพอหลานสาวแกผมเข้าไปห้องนอนถามไม่ได้หาถามพี่ไม่น่าไม่ถามหลานสาวแก ข้างไหนไม่รู้เหรอหลานนะครับ ระวังนะเจอหลานสาวไว้เพื่อนรีพอจบเลยด่าอย่าเปรี้ยวพอจบมา